ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังเก่าๆ ทั้งในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD ก็กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ กับนายหนามเตยแนะนำหนังแผ่นนะครับ ซึ่งหนังแผ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนาน ของหนัง ที่ว่าเป็นหนังที่น่ารักที่สุด อีกเรื่องหนึ่งของโลกนะครับ ที่เคยสร้างชื่อให้กับดาราเด็ก ที่มีความสามารถในการแสดงอย่างแมคเคอเรดันกินให้เขาในโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ จะเป็นภาพยนตร์เรื่องไหนไปไม่ได้ นอกจากภาพยนตร์เรื่อง Home Alone นะครับ หรือชื่อไทยก็คือ โดดเดี่ยวผู้น่ารักภาคหนึ่งนะครับ โดดเดี่ยวผู้น่ารักภาคหนึ่งนี่ออกฉายในเมืองไทยในปี 2533 นะครับ นำแสดงโดย แมคเคอเรดันกินนะครับ โจเพสซี่ จอห์นเฮิร์ตแล้วก็ แคทเธอรีนาโอฮาร่านะครับ กำกับโดยคิดโคลัมบัสนะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัท 20th Century Fox นะครับ ซึ่งเนื้อย่อเรื่องย่อคร่าวๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับ เควินนะครับ เด็กชายเควินเนี่ยนำแสดงโดยแมคเคอเรดันกินนะครับ เด็กชายเควินนี่ก็อาศัยอยู่กับครอบครัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นครอบครัวระเวงนะ มีพ่อ มีแม่แล้วก็มีลูกๆลูกชาย2ลูกสาว1ลูกสาว2ก็หลายคนอยู่นะครับในบ้านนะครับ ก็จะ ชุลมุนวุ่นวายกันไปหน่อยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็แล้วตัวแสบของบ้านคือเควินนะครับก็ เขาจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพี่น้องในบ้านนะครับ เลยไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับของคนในบ้านสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตัวหนังจะพูดถึงในช่วงคริสต์มาสนะครับ คริสต์มาสในปี 1990 ก็คือ ครอบครัวนี้ก็จะวางแผนกันไปเที่ยวที่นิวยอร์กนะครับ ก็เก็บข้าวเก็บของกันไปนะครับ แต่เพราะว่า ความซุกซนของเควินนะครับเขาก็แอบไปหลบซ่อนอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวนะครับ คือ ความใฝ่ฝันของเควินนี่คือเขา ไม่อยากอยู่ร่วมกับพี่น้องนะครับเขาคือว่าความใฝ่ฝันของเขาก็คืออยากอยู่บ้านเพียงคนเดียวนะครับ ก็แล้วความใฝ่ฝันนี่ก็เป็นจริงนะครับก็ทั้งครอบครัวก็ยก ขบวนกันไป ขึ้นเครื่องบินไปที่นิวยอร์กนะครับ โดยลืมไปว่าทิ้งเควินไว้ในบ้านเพียงคนเดียวนะครับ เควินก็อยู่ในบ้านเพียงคนเดียวก็สำเริงสำราญนะครับ สนุกสนานนี่ฮะตามภาษาเด็กนะครับ ก็เที่ยวเล่นอะไรภายในบ้านที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเคยห้ามเขาก็ทำหมดแล้วนะครับ จนในคืนนึงเขาไม่รู้ว่า มีโจรแสบสองคนโจรกระจอกสองคนบุกเข้ามาในบ้านนะครับ ก็คือว่า โจรแสบสองคนนี่คือเป็นโจรที่ว่าไม่ค่อยมีมันสมองเท่าไหร่ครับคือเป็นโจรตลกตลกนะครับ ชื่อมาร์กกับชื่อแฮร์รี่นะครับแฮร์รี่นี่ก็นำแสดงโดยโจเพสซี่นะเพสซี่ก็เมื่อก่อนก็เป็นดาราที่ดังอยู่นะครับ นะฮะ ก็ ทั้งสองโจรก็มาสร้างความวุ่นวายความวุ่นวายภายในบ้านนี้ คิดว่าเด็กๆคนนึงเขาน่าจะเอาอยู่นะครับแต่เขาคิดผิดเพราะเด็กคนนี้ก็ เป็นเด็กที่ฉลาดและแสนซนนะครับก็สามารถวางแผน สร้างกับดักอะไรไว้ในบ้านก็สามารถจับกุมโจรทั้งสองไว้ได้นะครับ ก็เป็นหนังอีกสนุกอีกหนึ่งเรื่องนะครับในยุคนั้นนะครับเป็นหนังสุดคลาสสิกเลยนะครับ หนังที่สร้างชื่อกับแมคคอเลย์ ดันกินนะครับเกิดเลยนะครับเรื่องแรก อาจจะเรื่องแรกและเรื่องเดียวนะเพราะผลงานช่วงหลังก็แล้วจะไม่ค่อยจะมีชื่อเท่าไหร่แต่สู้เรื่อง Home Alone นี่ไม่ได้นะครับ เป็นหนังที่สร้าง หนังครอบครัวนะครับสมัยนั้นก็ วันคริสต์มาสวันปีใหม่นะครับหนังเรื่องนี้ก็จะเป็น หนังครอบครัวก็เขาจะมาฉายดูกันภายในครอบครัวนะครับเป็นหนัง สุดดังของ 20th Century Fox นะครับ วันนี้ตอนนี้ก็พูดถึงตัวแผ่น DVD กันนะครับ แผ่น DVD ตัวนี้จะเป็นแผ่น จะพูดยังไงดีอะ เป็นแผ่นเหมือน original นะครับของ Catalyst เนี่ยของ Catalyst นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าลิขสิทธิ์แรกนี่ที่เป็นวิดีโอเทปก็จะเป็นของทาง CVD นะครับแล้วก็ CVD ก็จะผลิต เป็น แผ่น VCD ก็ อีกครั้งนะครับแล้วก็ว่า ยุคมาผ่านมายุคนึงก็ CVD ก็ บริษัทก็ ไม่ได้ผลิตก็ปิดตัวลงไปนะครับก็เลยว่าอาจจะ บริษัท Catalyst นี่น่าจะซื้อลิขสิทธิ์มา ทำเป็นแผ่น DVD นะครับแต่ น่าเสียดายคือลิขสิทธิ์เหมือนไม่น่าจะได้เวอร์ชันไทยนะครับเพราะน่าจะติดลิขสิทธิ์นะเพราะว่าเวอร์ชันไทยเนี่ยเป็นของทาง CVD นะครับ พากย์และสนุกสนานโดยทีมพากย์ของกันตนานะครับช่วงนั้นนะครับ กันตนาก็จะพากย์หนังให้กับ 20th Century Fox Warner นะครับพวกหนัง เรียกว่าหนังเมเจอร์นะครับ ก็ได้ลิขสิทธิ์การพากย์ของหนังเมเจอร์เนี่ยก็ การพากย์ของค่ายกันตนาก็มีความสนุกสนานไม่แพ้ค่ายพันธมิตรหรือค่ายอินทรีในยุคนั้นนะครับ นี่ก็เสียน่าเสียดายอยู่ว่าชุดนี้ว่า ไม่มีพากย์ไทยนะครับ แล้วก็ปกหน้านี่ก็สวยงามนะครับ ดู ง่ายๆครับก็ตัวเด่นทั้ง3คนในเรื่องนะครับก็มีแมคโคเรดันกินแล้วก็โจทั้ง2คนนะ โจเพสซี่นะครับคนนี้ดาราดังนะครับอีกคนก็ ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นภาพของสามดารานำนะครับ แล้วก็มันเป็นแผ่น import นะครับแผ่นตัวนอกนะครับก็เลยว่า มันจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ไล่มาตั้งแต่ เกริ่นนำเรื่องนะครับแล้วก็ เรื่องย่อ คร่าวๆภาพยนตร์นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ว่าภาษาอังกฤษแข็งแรงนะครับ <laughs> แต่ว่าก็มีซับไทยนะครับ แล้วท่านที่ไม่ภาษาอังกฤษแข็งแรงก็ยังมีซับไทยอ่านแล้วก็อรรถรสน่าจะสู้ ภาคไทยไม่ได้นะครับ เรามาดูรายละเอียดดีก่อนครับรายละเอียดของ ทีมผู้สร้างนะครับ นักแสดงผู้กำกับนะครับ ลืมข้ามช่วงนี้ไปนะครับอันนี้เป็น ข้อมูลของทางแผ่น DVD นะครับก็ในภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ 2.0 surround นะครับแล้วก็ ซับก็มีซับอังกฤษซับไทย ซับ Cantonese นะครับ แล้วก็ แมนดารินเกาหลีนะครับก็มี5โซนด้วยกันนะครับ ส่วนมากรายละเอียดส่วนมาก จะไม่เน้นภาพนะครับแผ่นหลังก็จะเน้นจากส่วนข้อมูลของแผ่นนะครับ แล้วก็สิทธิ์แท้ของทางแคทลิสนะครับ นะครับสติกเกอร์ ยืนยันนะครับว่า เป็นแผ่นแท้นะครับ ดูด้านในนะครับ ด้านในนี่ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เป็นหนังคลาสสิก อันดับติดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ จะมี feature พิเศษแถมให้นะครับ ก็มี feature แถมประมาณ34 คอลัมน์นะครับ แบ่งเป็นต่างๆ อาจจะเป็น เรื่องย่ออาจจะเป็น ฉากที่มี หลังการถ่ายทำหรือว่า ซาวด์แทร็กหรือว่า อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีพิเศษให้นะครับ ก็ มีภาพแถมในปกในของ DVD นะครับ ภาพที่สวยงามนะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ว่า import จากนอกนะครับก็เลยทำให้ดูสวยงามนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ แต่อะไรก็ดีไปหมดเว้นแต่ว่าไม่ได้ เป็นเสียงไทยพากย์ไทยนะครับ ว่าถ้าใครอยากดู เวอร์ชันไทยก็ต้อง ไปเสาะหาทางของลิขสิทธิ์ของทาง CVD นะครับ CVD นี่จะมีพากย์ไทยแน่นอนนะครับ โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว หนังแนว comedy อันดับหนึ่งของโลกนะครับ ขึ้นชื่อในยุคนั้นถ้าใครเกิดทัน ก็น่าจะไม่รู้จักหนังเรื่องนี้นะครับหนังที่สร้างชื่อกับ ดาราเด็กอย่างแมคคาเลย์ ดันกินนะครับให้แจ้งเกิดดังเป็นพลุแตกชั่วข้ามคืนนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Home Alone นะครับ ข้อมูลได้ผิดพลาดหรือคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเป็นการด้นสดไม่มีบท ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีห้องบันทึกเสียงนะครับ จะอาศัยบันทึกแบบ outdoor มากกว่านะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยสำหรับนักสะสมแผ่นทุกท่านนะครับ ก็ขอเป็นหนึ่งใน แนวทางในการแนะนำสำหรับนักสะสมแผ่นทุกท่านนะครับ อยากแนะนำหนังให้ดีให้นักสะสมแผ่นทุกท่านก็ให้มาหาเก็บแนะนำให้มาเก็บซื้อเก็บหนังดีๆกันนะครับ โอเคครับ ฝากช่วยให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านายนำเตอร์จะมาแนะนำหนังเรื่องอะไรอีก ก็โปรดช่วยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นายนำเตอร์ต้องลาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ